يا قصيد مجلجلا زآرا، أرهب عداك وحطم الأسوارا، انشر عقيدتك أرهب عداك وحطم
ทำไมอัลกุรอานไม่กล่าวถึงไดโนเสาร์ คำถามคือ ถ้าคัมภีร์อัลกุรอานไม่ได้กล่าวถึงไดโนเสาร์ คำถามแล้วถ้ากุรอานจะผิดตรงไหน นะครับถ้าจะถามกลับ กุรอานก็ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องหลายหลายเรื่อง นะครับ กุรอานไม่ได้กล่าวถึงเครื่องบินไม่ได้กล่าวไม่ได้กล่าวถึง จานดาวเทียมไม่ได้กล่าวถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้กล่าวถึงคอมพิวเตอร์ นะครับกุรอานไม่ได้กล่าวถึงต้องหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับและกุรอานก็ไม่ได้บอกว่ากุรอานจะกล่าวถึงทุกอย่างด้วยมันก็จะเป็น encyclopedia ใหญ่เบ้อเร่อเท่อ นะครับเพราะฉะนั้น กุรอาน ไม่ได้กล่าวถึงไดโนเสาร์และคำถามคือแล้วผิดตรงไหนที่ไม่ได้กล่าวถึงไดโนเสาร์ก็ไม่เข้าใจว่า ผู้ถามเนี่ยจะถามเอาอะไร นะครับผู้ถามเนี่ยจะถามเอาอะไร ทั้งหมด หกข้อนี้ก็ถือเป็นการตอบ นะครับโดยคร่าวๆแต่ถ้าผู้ใดก็แล้วแต่ที่ สงสัย นะครับต้องการหาคำ ตอบเพิ่มเติม นะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด สี่ เก้า ห้า แปด หรือ ศูนย์ แปด หก สาม สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า แปด นะครับ มีอีกคำถามหนึ่งขอโทษมีอีกคำถามหนึ่ง อยากรู้จังว่าพระเจ้าเกิดมาได้อย่างไร นะครับ อยากรู้จังว่าพระเจ้าเกิดมาได้อย่างไร คำตอบก็คือ คำตอบจะเป็นในรูปการถามกลับ นะครับ สมมุตินะครับ ผู้ที่ถามคำถามนี้ฟังไว้ให้ดีนะครับสมมุติเนี่ยผมจะถามคุณนะ ผมเนี่ยมีน้องชาย นะครับ ผมมีน้องชายอยู่คนชื่อ สมชาย น้องชายผมที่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 ชื่อสมชายเนี่ยปวดท้อง ปวดท้องคลอดลูกไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลเมื่อเช้านี้ นะครับช่วยตอบคำถามผมหน่อยว่า น้องชายของผมที่ชื่อสมชายที่ปวดท้องไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลเมื่อเช้าเนี่ยลูกจะเกิดมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ช่วยตอบผมมาหน่อย ลูกจะเกิดมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง บางคนตอบบ้าหรือเปล่าถามคำถามนี้ เป็นคำถามที่ไร้สาระและจะให้ตอบได้อย่างไรคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ไร้สาระและจะให้ตอบได้อย่างไรมันไม่มีคำตอบเมื่อคำถามไร้สาระแล้วจะมีคำตอบได้อย่างไร คำถามคือจะเป็นไปได้ยังไงผู้ชายจะคลอดลูกได้ผู้ชายจะตั้งท้องได้ แล้วพูดมาได้ยังไงว่าน้องชายชื่อสมชายตั้งท้องไปคลอดลูกแล้วลูกจะเกิดมาเป็นผู้ชายผู้หญิงถามอย่างนี้ได้อย่างไรก็ในเมื่อผู้ชายเนี่ยตั้งท้องไม่ได้ และการการที่จะมาถามว่า น้องชายลูกจะเกิดมาเป็นผู้ชายผู้หญิงยิ่งเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ไม่ใช่อะไรมันเป็นคำถามที่ไร้สาระเมื่อไร้สาระแล้วมันก็ไม่มันตอบไม่ได้มันไม่มีคำตอบ นะครับเพราะผู้ชายตั้งตั้งท้องไม่ได้มีครรภ์ไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้นก็ผู้ที่ถามว่าพระเจ้าเกิดมาได้อย่างไรเนี่ยเป็นคำถามที่ไร้สาระเหมือนกับน้องชายนะครับ ตั้งท้องแล้วไปคลอดลูกเป็นคำถามที่ไร้สาระเหมือนกันผู้ที่ถามว่าพระเจ้าเกิดมาได้อย่างไรเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ไม่ถูกสร้าง พระเจ้าเป็นผู้ที่ไม่ถูกสร้างเหมือนกับผู้ชายเนี่ยลักษณะของผู้ชายคือตั้งท้องไม่ได้ ตั้งท้องไม่ได้ นะครับ แล้วจะมาตอบได้ไงว่าลูกจะเกิดมาเป็นผู้ชายผู้หญิงคุณลักษณะของพระเจ้าของพระผู้เป็นเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงก็เหมือนกันคุณลักษณะของพระเจ้าที่แท้จริงพระองค์ไม่เกิด พระองค์ไม่เป็นสิ่งไม่ถูกสร้างพระองค์ไม่ถูกสร้าง เมื่อพระองค์ไม่เป็นสิ่งถูกสร้างไม่เป็นผู้ถูกสร้างแล้วพระองค์จะจะเกิดมาจากอะไรได้อย่างไรพระองค์มีมา มีมีมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิม นะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด ก็คือว่า สมมุติ ว่า นายกเนี่ย เป็นทหาร นะครับนายกเป็นทหาร กำลังจะยิงปืน กำลังจะยิงลูกกระสุนออกจากปากกระบอกปืนแต่ยังยิงไม่ได้ นอกจากจะต้องรับคำสั่งจากทหารที่อยู่ข้างหลังนายกอีกทีหนึ่ง ทหารที่อยู่ข้างหลังนายกเนี่ยก็ไม่สามารถจะออกคำสั่งให้กับนายก ยิงปืนได้ นอกจากจะต้องรับคำสั่งจากทหารที่อยู่ข้างหลังเขาอีกทีหนึ่ง พูดง่ายๆย้อนหลังรับคำสั่งไปแบบไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นเอาใหม่นะครับย้อนหลังรับคำสั่งไปแบบไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นคำถามก็คือถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย นายกจะมีวันจะมีสิทธิ์ที่จะยิงลูกกระสุนออกจากปากกระบอกปืนหรือไม่ คำตอบคือไม่มีถ้าย้อนหลังรับคำสั่งไปแบบไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นนายกไม่มีวันที่จะยิงลูกกระสุนออกจากปากกระบอกปืนอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราบอกว่านายกได้ยิงลูกกระสุนออกไปจากปากปากกระบอกปืนเรียบร้อยแล้วนั่นก็หมายความว่าคำสั่งไม่ว่ามันจะไม่ว่ามันจะย้อนหลังไปไกลขนาดไหนมันจะต้องหยุดอยู่สักที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว มันจะต้องหยุดอยู่สักที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ที่ยกตัวอย่างนี้มาเนี่ยเพื่อจะถาม กลับไปว่า โลกเราเนี่ยเกิดแล้วหรือยัง มนุษย์เราเนี่ยเกิดมาแล้วหรือยัง ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์กาแล็กซี่ นะครับดาวเป็นล้านดวงเป็นแสนล้านดวงที่โคจรอยู่ในจักรวาลเนี่ยมีมาแล้วหรือยังเกิดขึ้นมาแล้วหรือยังคำตอบคือเกิดมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกับลูกกระสุนที่ถูกยิงออกไปเรียบร้อยแล้วออกไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแน่นอนมันจะต้องไปสุดอยู่ที่หนึ่ง ซึ่งที่นั้นเนี่ยเป็นที่มาของสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่นั้นเป็นที่มาของสรรพสิ่งทั้งหลาย หลังจากนั้นไม่มีอีกแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนลูกกระสุนที่หยุดยิงออกไปเรียบร้อยแล้วแน่นอนไม่ว่ามันจะย้อนหลังรับคำสั่งไปหลายต่อหลายคนหรือยาวขนาดไหนมันจะต้องหยุดอยู่สักที่หนึ่งคำสั่งและที่นั้นแหละคือที่มาของคำสั่งทั้งหลายที่ถูกสั่งไปให้กับนายกอีกทีหนึ่ง เหมือนกันถ้าเราบอกโลกเกิดแล้วดวงอาทิตย์เกิดแล้วดวงจันทร์เกิดแล้วกาแล็กซี่มีแล้วดาวดาวในจักรวาลมีเป็นแสนล้านดวงเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเหมือนกับนั่นเหมือนกับเรายืนยันชัดเจนเลยว่าจะต้องมีผู้สร้างอย่างแน่นอน และผู้สร้างเนี่ยย้อนไปสุดไปเจอผู้สร้างที่สุดท้ายแล้วหลังจากนั้นไม่มีผู้สร้างอีกแล้วพระองค์เป็นที่มาของสรรพสิ่งทั้งหลาย นะครับ ยกตัวอย่างให้อีกเห็นภาพอีกตัวอย่างหนึ่ง สมมุติว่าเราเนี่ยเรียงเราเนี่ยเรียงโดมิโน โดมิโนเราเรียงโดมิโน หนึ่งพัน ตัว นะครับโดมิโน หนึ่งพัน ตัว ศาสนาพุทธนะครับมักจะถาม มักจะสอนกันอยู่เสมอมีเหตุต้องมีผลมีเหตุมีผลมีเหตุมีผลมีเหตุมีผล นะครับสิ่งใดเกิดขึ้นจะต้องมีสาเหตุสิ่งใดเกิดขึ้นจะต้องมีสาเหตุมีสิ่งหนึ่งก็ต้องมีสาเหตุให้เกิดอีกสิ่งหนึ่ง แต่คำถามคือ มัน จะเป็นอย่างนี้อยู่โดยไม่มีจุดสิ้นสุดอย่างนั้นหรือ นะครับมันจะเป็นอย่างนี้โดยไม่มีจุดสิ้นสุดอย่างนั้นหรือคำตอบคือไม่ใช่ คำตอบคือไม่ใช่อย่างแน่นอน เนื่องด้วยเหตุนี้ชาวพุทธจึงถามว่าพระเจ้าเกิดขึ้นมาโดยมีอะไรเป็นสาเหตุ มุสลิมจึงตอบว่าพระเจ้ามีมาโดยไม่มีอะไรเป็นสาเหตุพระองค์เป็นสาเหตุของตัวของพระองค์เอง เมื่อพูดอย่างนี้ชาวพุทธอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่เราต้องยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด เรื่องโดมิโนที่พูดไปเมื่อตะกี้นี้ สมมุติเราเรียงโดมิโน หนึ่งพัน ตัว นะครับโดมิโนตัวที่ หนึ่งพัน เนี่ยถูกผลักให้ล้มลงโดยมีโดมิโนตัวที่เท่าไหร่เป็นสาเหตุครับผลักให้โดมิโนตัวที่ หนึ่งพัน ล้มลงคำตอบก็คือโดมิโนตัวที่ หนึ่งพัน ถูกผลักให้ล้มลงโดยมีโดมิโนตัวที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นสาเหตุ เช่นเดียวกันโดมิโนตัวที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถูกผลักให้ล้มลงโดยมีโดมิโนตัวที่เท่าไหร่เป็นสาเหตุครับ คำตอบคือ เก้าร้อยเก้าสิบแปด เมื่อไล่ไปไล่ไปไล่ไปสุดท้ายจะไปเจอโดมิโนตัวที่ หนึ่ง คำถามคือแล้วโดมิโนตัวที่หนึ่ง ล้มลงได้อย่างไรคำตอบคือผมเองเป็นผู้ผลักโดมิโนตัวที่หนึ่งให้ล้มลง คำถามคำตอบชัดเจนนะครับผมเองเป็นผู้ผลักโดมิโนตัวที่หนึ่งให้ล้มลงคำถามคือแล้วมีใครมาผลักผมอีกทีไหมคำตอบคือไม่มีผมเองเป็นผู้เริ่มต้นการผลักโดมิโนตัวที่หนึ่ง ทำให้โดมิโนตัวที่หนึ่ง ผลักไปโดนตัวที่สองเป็นสาเหตุของกันและกันของกันและกันจนกระทั่งโดมิโนตัวที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าผลักไปโดนตัวที่ หนึ่งพัน ล้มลงโดยมีจุดเริ่มต้นเป็นสาเหตุหลักเป็นเหตุเป็นผลโดยตัวของมันเองก็คือตัวของผมเองผมเองเป็นผู้เริ่มต้นการผลักและไม่มีใครมาผลักผม ตรงนี้เป็นการยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนนะครับฉันใดก็ฉันนั้น สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วปฏิเสธไม่ได้